สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า LadyChannel นะคะ วันนี้การ์ตูนพามาอยู่ที่อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะที่พามาดูนะคะเป็นที่เปล่าขนาด สิบสี่ ไร่ ครึ่งเนาะพื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆที่กันก่อนเนาะรอบๆที่นะคะจะเป็นบรรยากาศภูเขาเนี่ยสักอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นบ้านคนเนาะแล้วก็ด้านหน้าค่ะ ตรงนี้อ่ะมองเห็นไหมเอ่ยตรงนี้นะคะจะเป็นถนน นะคะ ถนนคอนกรีตหน้าที่เลยนะคะหนึ่งร้อยเมตรเนาะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเป็นถนนลูกรังอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะคะอ่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านในกันเลยป่ะ มากล้องตามมาเลยค่ะ อ่าเข้ามาเลยเดี๋ยวการ์ตูนพามาชมด้านในจะได้มองเห็นวิวรอบๆที่เนาะได้ครบทุก มุม นะคะสามร้อยหกสิบองศา อ่ะสำหรับที่ตรงนี้นะคะ ถ้ารอบๆข้างที่เนี่ยก็จะส่วนใหญ่จะเป็นแบบเพาะปลูกเนาะจะมีปลูกข้าวโพดปลูกมันนะคะปลูกมันสำปะหลังเพราะว่าดินค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนี่ยเห็นดินไหมเอ่ย อ่ะดินค่อนข้างดีนะคะแล้วก็บรรยากาศรอบๆเนาะตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่ซึ่งบรรยากาศเนี่ยดีมากนะคะลมเย็นลมโกกตลอดเลยอากาศถ่ายเทนะคะ สำหรับด้านข้างนะคะตรงนี้ก็จะมีชุมชนมีบ้านคน เนาะ พอมีบ้านคนเนี่ยสิ่งที่ตามมานะคะก็มีเสาไฟฟ้าลากผ่านที่ แล้วก็มีน้ำประปานะคะ ตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากถนนลาดยางนะคะถ้ามองไปเนาะเมื่อกี้มีรถผ่านอยู่ ตรงเนี้ยอยู่ห่างจากลาดยางแค่แปดร้อยเมตรเองเพราะว่าหน้าที่เราเนี่ยถนนผ่านคอนกรีตเนี่ยร้อยเมตรแล้วไปนิดนึงก็จะเป็นถนนลูกรังอีกสักเจ็ดร้อยเมตรก็ขึ้นลาดยางแล้วเลี้ยวออกไปด้านขวานะคะนี่นี่นี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมให้คุณผู้ชมดูหน่อยอ่ะตรงนั้นเองไม่ใกล้ไม่ไกลนะคะมองเห็นรถสีขาวๆผ่านนั่นแหละถนนลาดยางออกไปด้านขวาเนี่ยก็จะไปทางวัดหนองไก่เหลืองนะคะมีวัดมีชุมชนเนาะโอเค แล้วก็ตรงนี้นะคะอยู่ห่างจากตัว อำเภอกาญจนบุรีเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามสิบห้ากิโลแต่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นอำเภอเลาขวัญก็ห่างจากเลาขวัญประมาณยี่สิบโลแต่จะบอกก่อนว่าตรงเนี้ยค่ะมันใกล้ อำเภออู่ทองอยู่แค่ถัดจากเนี้ยประมาณ สามสี่ โลก็ถึงละ เนาะ ป่ะเดี๋ยวซูมไปด้านนู้นให้คุณผู้ชมดูหน่อยจะได้เห็นรอบๆข้าง อ่าที่ตรงนี้นะคะเหมาะสำหรับทุกอย่างเลยทำได้หมดทำไร่ทำสวนทำการเกษตรปลูกพืชปลูกผักเนาะปลูกบ้าน ทำได้ทุกอย่างนะคะ ช่วงนี้ก็ ฝนตกบรรยากาศดี อ่าสำหรับท่านใดสนใจนะคะเดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะเดี๋ยวขอย้ำอีกทีนึงที่ตรงนี้ติดถนนสองด้านด้านหน้าร้อยเมตรด้านข้างหนึ่งร้อยแปดสิบเมตรเป็นลูกรังเนาะออกไปประมาณแปดร้อยเมตรเนี่ยก็จะเจอลาดยางแล้วนะคะ อ่ะเจอลาดยางมีน้ำมีไฟ ไฟฟ้าผ่านพาดเข้ามาในที่เราเลยนะคะห่างจากตัวอำเภอเลาขวัญอยู่ที่ประมาณยี่สิบโลกาญจนบุรีเนี่ยอยู่ประมาณเจ็ดสิบโลนะคะที่ตรงนี้นะคะราคาอยู่ที่ไร่ละ สองแสนสามหมื่น นะคะถ้าซื้อเหมารวมอยู่ที่สามล้านห้านะสำหรับใครที่สนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาถามแอดมินอะ แอดมินจะได้บอกรายละเอียดให้เนาะสงสัยตรงไหนถามได้นะคะแล้วก็อ่าสำหรับใครที่มีไอเดียว่าที่สิบสี่ไร่ครึ่งเนี่ยจะเอาไปทำอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ด้านล่างเนาะเป็นไอเดียนะคะให้การ์ตูนหน่อยนะอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งนะคะเพื่อเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงเนาะสำหรับวันนี้นะคะฝากไปด้วยกับช่อง เก้าเก้าเก้า LadyChannel สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย